คำจำกัดความที่ว่าเพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
โอ้
ถ้าพร้อมไปพบกับปรัสนีรอบเอ็นเกม นอกจากคุ้นหน้าคุ้นตายังคุ้นท่าทางด้วยคุณต้นคุณปุ๊กครับคุณมีตัวช่วยทั้ง5ตัวกลับมาแล้วการตอบครั้งที่1คุณจะใช้ตัวช่วยไหนไหมครับ
เพลงครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงนะครับ งั้นเรามาฟังเพลงนี้กันเลยครับ A Guy is a Guy นะครับเป็นเพลงที่ถูกปล่อยออกมาในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับตอบครั้งแรกเพื่อเงิน 170,000 บาทคุณจะตอบว่าปรัชนีรอบเอ็นเกมอายุ
ไป68ครับ
68 ปี เอาล่ะตอบครั้งแรกที่68 ปีมาลุ้นกันเพื่อเงิน 170,000 บาทปรัชนีรอบเอ็นเกมครับ คุณอายุ68 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังเป็นสไตล์เขาเลยไม่ใช่นะครับตอบครั้งแรกไปแล้ว 170,000 บาทหายไปตอบครั้งที่2เพื่อเงิน 85,000 บาทคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่4ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนไหมครับ
ใช้คนดังค่ะ
ใช้คนดัง
คนดังเราไปดูภาพคนดังภาพนี้กันเลยครับ เอมม่าทอมสัน เกิดเมื่อปรัชนีท่านนี้อายุ7ปีครับ ตอบครั้งที่2คุณจะตอบว่าปรัชนีรอบเอ็นเกมอายุเท่าไหร่ครับ
65ครับ
65 ปีเป็นคำตอบที่2ของคุณนะครับ เอาละมาลุ้นกัน 85,000 บาทจะได้หรือไม่ปรัชนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุ65 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาละผ่านไปแล้ว2ครั้งคุณมีโอกาสตอบครั้งที่3เพื่อเงิน 42,500 บาทและคุณมี3ตัวช่วยที่เหลืออยู่ครับ Close up ความทรงจำและเหตุการณ์ใช้ตัวช่วยไหนไหมครับ
ใช้เหตุการณ์ค่ะ
ใช้เหตุการณ์ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ เริ่มถ่ายทอดเสียงการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทางวิทยุครั้งแรกในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ แก๊งสายสืบ
ค่ะ
ช่วยหน่อยไหมฮะ
เซตแรกเลยที่พอคุณอาเดินออกมาเนี่ยมันบอกว่าต้องประมาณ70ขึ้นไปอ่ะ
ใช่
ขอเดาว่า71
คุณเอกกี้บอก71
ครับ
ตอนแรกแอมยังคุยกับพี่เอกกี้อยู่เลยแอมว่าแอมคิดว่า72
คุณแอร์บอก72หมอฤทธิ์
แต่คิดว่ามากกว่านั้นน่าจะประมาณ78ครับ
78เลยหมอฤทธิ์บอก78
ใช่ครับ แทงสูง
คุณต้นคุณปุ๊ก ตอบครั้งที่3เพื่อเงิน 42,500 บาทคุณจะตอบว่าปรัสนีรอบเป็นเกมอายุเท่าไหร่ครับ
ผมว่า69ป่ะ โอเคครับ69ครับ
69 ปีเอาละ ตอบมาแล้วแบบนี้มาลุ้นกัน เพื่อเงิน 42,500 บาทปรัสนีรอบเป็นเกมครับคุณอายุ 69 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ตอบทำไมอย่างนี้ เราก็นึกว่าจะเฮกันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชินครับ เชิญครับพี่ชินครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับพี่
ตามสำเนาทะเบียนบ้านก็สุชินควรสงวน
และทุกคนรู้จักพี่ในนาม
ที่ตั้งชื่อผมเรียกกันทั้งประเทศเนี่ยก็คือชินโฟเอสอีกแล้วครับท่าน
พี่ชินอายุปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
67 ครับ
67 ปี นะครับ ถามนิดนึงครับ ที่มาที่ไปของอีกแล้วครับท่านอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันยังไงอะพี่ชิน
คือเริ่มต้นเนี่ยที่ทำมาเนี่ย ก่อนจะมีเฟสเนี่ยพี่ก็ เอาตัดตอนโฟเอสแล้วกันนะ พี่ก็ทำสปอร์ตตั้งแต่เพลงของสายันยอดรักไวพจน์อะไรเงี้ย
เพลงดังๆหมดเลยอ่ะนักร้องดังๆหมดเลย
นักร้องดังทำก็คือเวลาพูดก็ โฟเอสสร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านคราวนี้ทีมงานเนี่ยน้องๆเนี่ย
เขาดูว่าพี่ดุไปใช่ไหม
เขาบอกโหพี่หน้าพี่จะพูดเนี่ย มันไม่น่าขายเทปดีเลยนะเนี่ย
เพราะอะไร
หน้าพี่พูดแล้วยังยักษ์ซดน้ำร้อน
ยักษ์ซดน้ำร้อน
ก็ยักษ์ก็น่าเกลียดป่ะคุณเอ
อ๋อแล้วไง
และซดน้ำร้อนเข้าไปแรงๆเนี่ย
หน้าแบบ ยิ่งแบบดุเข้าไปอีก
แล้วผมก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนั้นเอาคำว่า น้องลองพูดดูบ้าง
อ่ะลองดูพูดว่าไงนะ
4S สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพ
4S สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพ
อ้าวคุณยิ้มให้ผมดูดิ ไม่ใช่
มันพูดจบแล้วปากมันปิดอ่ะ
ใช่ปากมันปิดบอกปากมันปิดแล้วน้องจะให้พี่ยิ้มได้ไงอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิ
ผมว่าดื่มไปกินไป มาได้แล้ววะ ผมว่าเฮ้ยวัดตั้งกล้อง ดูหน้ามอนิเตอร์ที หล่อซ้าย
หล่อซ้ายด้วย
หล่อซ้าย
อ๋อพี่ชินหล่อซ้ายเอาทำไมไม่ขวานะ
ขวามันไม่หล่อ
อ๋อขวาไม่หล่อซ้ายหล่อกว่าอ่ะงั้นตั้งกล้องซ้าย
ซ้าย ตั้งซ้าย
ซ้าย
45 องศานะ
45 องศาโอ้โหมุมเป๊ะ
พี่ก็พูดแล้วป่ะ ปีหน้าแต่งแน่ยอดรักสลักใจ 4S สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ก็แค่นี้เอง
มันเป็น วาจาอมตะมันอยู่ทุกวันนี้
ใช่สัญลักษณ์ของพี่ชินนี่ต้องใส่แว่นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเลแบนอย่างนี้เลย
จริงๆแล้วผมผ่าตาไป คือมันไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสัญลักษณ์คือมันต้องใส่มันไม่สู้แสง แล้วก็ มันก็ใส่เรื่อยมา
ก็เลยเป็นทุกคนก็จำภาพนี้มา
จำภาพนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ
อย่างนี้ถ้าใส่แว่นแล้วเราจะพูดเหมือนไหม แก๊งสายสืบเราใส่แว่นดำหน่อยแล้วพูดเหมือน พี่ชินหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
เชิญหน่อยฮะเชิญหน่อยเชิญหน่อยทั้ง3ท่านเลยมา
ได้
จ้ะ
ผมมีแว่นให้คุณด้วยมา
ไม่อายุรุ่นนี้เคยดูพี่ตอนดังๆมั้ง
ดูครับ
ดูสินี่ต้องดูทันทุกคนนะ
ทันเหรอทัน
ไหนไหน ไหนหมอฤทธิ์หน่อย 4S สร้างสรรค์เลยนะ
ไม่เอาเอา
เฮ้ยหล่ออ่ะ หล่ออ่ะ
โอ้โห
หล่อเกินไปอ่ะ
5 4 3 2
รายการรู้หน้าไม่รู้วัยงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
อันนี้จะเป็นอย่างนี้ก็ได้คุณเอกกี้ได้ไหมฮะ
เราต้องลองอะฮะ
ใครใส่แล้ววิญญาณมันจะเข้านะครับ
ใช่
5 4 3 2
รายการ
เดี๋ยว
อะไรแม่
ทำไมเป็นสไตล์เราไม่ได้หรอ
มันไม่ไปกับแว่นดำ
เป็นสไตล์เราได้ไหม
อย่างนี้ต้องขายนมครก
รายการนี่ได้ไหมฮะ
ได้
รายการรู้หน้าไม่รู้วัย งานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ได้
อย่างนี้ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้ ใช้ได้
ได้เหรอ รายการ GuessMyAge รู้หน้าไม่รู้วัยรายการดีมีคุณภาพอีกแล้วค่ะท่านท่านท่าน ใช่ปะ
นี่ได้นะอันนี้พี่ชินบอกยกมือยกนิ้วนะผมลองเองได้ไหม ผมลองหน่อยได้ไหม
มา
ได้ครับขอบคุณครับ
ต้องลุก
ใจเย็นใจเย็น
5
เอาสไตล์ผมนะ
3 2
ZENSE Entertainment สร้างสรรค์รายการดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เฮ้ย
จังหวะดี
แว่นอะไรเนี่ย
จังหวะดี
แว่นใส่ลูกวิญญาณ
แว่นนี้มันแบบแว่นนี้ดีมากเลยอ่ะ
อันนี้โยนทิ้งไปเลยไหมครับแว่นนี้
นั่นสิเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วแว่นนี้เลยดีกว่าโอ้โหนี่ ทุกคนมาสัมผัสความเป็นพี่ชินเลยนี่สไตล์นี้นะครับนั่นก็คือเป็นคำพูดที่แบบเรียกว่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนานวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเรียกว่าพี่ชิน 4S ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ วันนี้ฝากช่องทางติดต่อนิดนึง
0819061783 คุณโทรได้เลยถ้ามีงาน
งั้นขอบคุณคุณชิน 4S ด้วยนะครับพี่ชินครับขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับพี่ชิน
ขอให้ตายในกองไฟกอดกันตายในกองไฟให้หมอดไหมไม่มีชิ้นดี ขอให้เวรและกรรมตามไปคิดบัญชีอีกไม่นานจากนี้ไป เดินขึ้นไปสู่เมนเตรียมรับกรรมและเวรที่ทำเอาไว้